สวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับนะครับที่นี่คือบ้านอาคมอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมาริวัฒน์นะครับพี่เข้มจะเรียกชื่อช่องเนี่ยผิดๆถูกๆนะบางทีก็จะเรียกชื่อช่องนี้บางทีจะเรียกชื่อช่องอู่ซ่อมความรักนะเพราะว่ามีสองช่องจริงๆมีมากกว่านั้นนะครับ แต่อู่ซ่อมความรักก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่พี่เข้มทำขึ้นมาเพื่อให้คำปรึกษาความรักแต่ว่าฉะนั้นจะเน้นในเรื่องของวิทยาศาสตร์ในเรื่องของจิตวิทยามากกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรา กลับมาเข้ามาในหัวข้อของเรานะวันนี้เราจะ แนวแบบไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์เท่าไหร่นะเป็นการเปิดไพ่ดูดวงนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือใครแอบส่องคุณแล้วรู้สึกดี เรามาดูกันนะครับว่าใครกันนะครับที่แอบส่องคุณแล้วรู้สึกดีแอบส่องแอบส่องแอบมองแอบติดตามพวกนี้จะเป็นการส่องจากการเจอตัวจริงจะเป็นการส่องจากการดูโซเชียลจะเป็นการส่องนะจากแอปนั้นแอปนี้แอปอะไรก็ได้ที่มันมีการส่องนะครับที่เขาสามารถดูเราได้นะอาจจะดูแค่รูปดูแค่หน้าปก หรือ ส่องหลังคาอะไรแบบนี้ เออเห็นหลังคาก็สุขใจนะมันมีชื่อเพลงเมื่อก่อน เขาเป็นใครนะครับเลือกไพ่นะครับนึกถึงตัวเองแล้วเลือกไพ่นี่คือกองที่หนึ่งกองเรือนะครับกองที่สองกองม้าและกองที่สามบิชอปนะครับเมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วให้กดที่ time stamp เพื่อเลือกที่จะรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยครับ โอเคสวัสดีสวัสดีชาวกองที่หนึ่งนะครับกองที่หนึ่งของเรานะครับกับ topic ที่ว่าใครแอบส่องคุณและรู้สึกดีเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาเป็นใครนะครับที่แอบส่องคุณไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนะเป็นไพ่ conform นะครับครรลอง สัญลักษณ์คือสัญลักษณ์เรือนะครับ conform ครรลองดูเป็นคนที่แบบมีครรลองคลองธรรมนะครับเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นแบบเป็นเป็นโซเชียลเขานับถือเขายึดถือกันมา เออมีการ socialization นะ ครรลองคลองธรรมแบบนี้ อาจจะมีความหัวโบราณหน่อยนะเพราะไพ่ครรลองนี่หมายถึงว่ายึดมั่นถือมั่นในประเพณีขนบธรรมเนียมอ่า พวกนี้นะครับ อาจจะมีความหัวโบราณนิดๆนะติดตัวอยู่แม้ว่าเขาจะแสดงออกภายนอกแบบไหนก็ตามนะครับเขาจะมี energy แบบนี้แฝงอยู่แล้วก็ลึกๆของคุณนะคุณเองก็คงจะมีอะไรที่คุณยึดนะเป็นประเพณีที่คุณ รู้สึกว่าเอ้ยเรื่องนี้เสียไม่ได้ก็มีนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับขอส่องพลังงานของ ตัวคุณก่อนนะ คุณดึงดูดอะไรดึงดูดใครเข้ามานะครับห้าเหรียญนะครับ อัศวินไม้นะครับ เดทนะ แล้วก็ อัศวินดาบนะครับชาวกองนี้มักชอบเรื่องสุขภาพนะครับมีการแบบ เออเขาเรียกว่า อยู่ในวงการสายสุขภาพก็มีเกณฑ์นะครับ เรื่องความเป็นความตายอะไรแบบนี้ อาหารอาหารเสริม หมอพยาบาล เภสัชนะครับ เกี่ยวกับยาเกี่ยวกับอะไรเงี้ย ชาวกองนี้จะมีความรู้เรื่องสุขภาพเยอะ เกี่ยวกับการลดน้ำหนักเงี้ยเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับร่างกายนะครับ ในวัยเด็กของเราเนี่ยเราอาจจะเติบโตมาในครอบครัวในบ้านในฐานะที่ทำให้บีบอะบีบให้เราต้องสู้นะครับ เราจึงเป็นคนสู้ชีวิต ข้อดีของเราคือทำงานเร็วทำงานเสร็จเร็วนะ เออทำงานไวมากเลยอะคือพอได้รับ งานปุ๊บ ก็รีบๆทำให้มันเสร็จเลย จะไม่ยืดยาดนะ เป็นม้าเร็วได้นะครับ ชอบที่จะออก action ใดๆก็ตามด้วยความรวดเร็ว แล้วก็ห้า ห้าเหรียญเนี่ยเป็นลักษณะของเอ่อ เหมือนคนที่ยังมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีมี วัยเด็กเนาะมีมีวัยเด็กที่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่งแหละนะ มีความรวดเร็วเป็นคนกล้าเป็นคนกล้าพูดกล้าแสดงออกเป็นคนตรงแล้วก็ชัดเจนนะครับอัศวินดาบ และ energy แบบนี้ดึงดูดใครนะครับที่เข้ามาแอบสอดแอบส่องแอบมองคุณนะครับเขาเป็นใครครับแล้วรู้สึกดีด้วยเนี่ย Emperor ราชินีถ้วย สี่ไม้ แล้วก็ Devil พี่เข้มขอส่อง Devil นิดนึงว่าเขาเจ้าชู้ไหมถ้าเขาเจ้าชู้เดี๋ยวพี่เข้มจะได้เปิดดูคนอื่นให้เด็กถือเหรียญนะครับเจ็ด เจ็ดดาบ The Sun แล้วก็สิบ สิบไม้อ่ะคนนี้เขามี energy ของความเจ้าชู้อยู่นะคือเป็นคนที่มีความเป็นเสือนะเป็นนักล่าเป็น ภาษาฝรั่งเขาจะเรียกว่า alpha male อ่าเป็นผู้นำอย่างเงี้ย เขาจะเก่งในเรื่องของการทำงานรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเขาก็เก่งนะครับทำงานแล้วก็รู้จักพูดรู้จักเก็บรายละเอียดคนคารมของเขาคือการเก็บรายละเอียดคนถ้าเกิดว่าเขาได้คุยกับใครสักคนหนึ่ง เขาจะจำได้เอ้ยเธอเคยพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะคุยต่อทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่แบบดึง ดึงหัวใจจากฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายนะครับคนตกหลุมรักเขาเยอะนะคนนี้ แล้วก็อีกอีกมุมหนึ่งคือเขาดูเป็นคนอบอุ่น นะดูเป็นคนอบอุ่นดูเป็นคนที่มีความรักดูแล้วน่าจะจริงจังจริงใจเป็นคนที่หนักแน่นเออหมัดหนักทำงานเก่ง นะถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาจะทำงานเก่งถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาจะมีความอ่อนโยนแล้วก็เป็นผู้นำ นะสามารถนำผู้ชายหลายคนเวลาทำงงทำงานมักจะเป็นเจ้าของกิจการหรือไม่ก็อยู่ในตำแหน่งระดับงานที่แบบสูงๆนะ energy แบบนี้เขากำลังแอบสอดแอบส่องคุณนะครับแล้วเขารู้สึกดีนะบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขาอีกไหม คือดูแล้วเขาอบอุ่นนะแต่ว่าต้องระวังนิดนึงเพราะบางเวลาที่เราไม่สามารถติดต่อเขาได้เนี่ย คือเขาก็จะหายไปเลยนะเป็นคนแบบมีความลับลับลวงพรางมากอ่ะ เขาก็จะหายไปจากช่วงเวลานั้นๆเลยนะครับนี่คือไพ่แปดถ้วย แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบคนประมาณนี้ล่ะ คือคือรายรับรายจ่ายของเขารายรายรับเขาดีนะครับเป็น energy แบบเจ้าของกิจการแต่เขาจะมาพร้อมความแบบมีความเจ้าชู้นิดๆมีความกุ้มกิ่มหน่อยๆนะ ถ้าเราไม่ชอบคนประมาณนี้ล่ะเราจะมีคนอื่นไหมที่แบบ เออมีเกณฑ์อะได้ได้มาสอดมาส่องมองเรานะครับ เออมีชาวกองนี้มีคนแอบชอบแอบมองแอบติดตามคุณอยู่นะ แต่พลังงานนี้อาจจะไม่ได้แบบไม่ได้เจ้าชู้เท่าพลังงานที่แล้วนะ นะจะเป็นลักษณะของแบบเพื่อนๆกันแต่แบบแอบชอบจะไม่ได้เปิดเผยไม่ได้พูดอะไรตามหลักความคือไม่ได้พูดเปิดเผยตามความในใจของเขาอะมีอะไรก็แอบชอบแอบเก็บไว้ในใจนะครับมักจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับด้านกฎหมายตำรวจทหารศาลหรือเป็นคนที่รักความยุติธรรมลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคนนี้จะเกี่ยวข้องกับ เอ่อพวก ราศีตุลอย่างเงี้ยเป็นหลักนะครับมีคนนี้มีความเมตตากว่ามีความอ่อนโยนกว่านะครับ ก็ดูมีความรักครอบครัวเหมือนกัน นะ อ่ะลองดูว่าเราชอบสไตล์ไหนนะครับนะ ถ้าเลือก ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์ไหนก็เลือกคนนั้นนะเออบางคนอาจจะชอบความท้าทายอย่างเงี้ยมีความยากหน่อยๆเราต้องวิ่งตามนิดๆนะมีความลึกลับลึกลับ นะก็จะเลือกคนเจ้าชู้ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราแบบชอบอะไรที่แบบความรักที่มันอ่อนโยนอ่ะมันไปแบบเพื่อนอ่ะเราอาจจะต้องมองคนรอบข้างที่มีความเป็นมิตรกับเรา นะให้ความเป็นมิตรกับเรา โอเคครบถ้วนเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ เอาละครับสวัสดีชาวกองที่สองกองที่สองของเราคือกองม้า topic ของเราวันนี้ก็คือใครแอบส่องคุณแล้วรู้สึกดีเรามาดูกันนะครับไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่ผจญภัยนะครับ Adventure ลักษณะของชาวกองนี้คุณมักจะชอบความผจญภัยนะครับเลยมักจะเจอคนผ่านการเดินทางผ่านการผจญภัยตัวเขาเองก็คงชอบอะไรที่มันมีการผจญภัยชอบ Adventure ชอบการ outdoor นะ ในที่นี้หมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรไปไปไปเที่ยวอะไปตั้งแคมป์อะไรอย่างเงี้ยนะเออในประเทศไทยก็มีประเทศมีที่เที่ยวหลายจุดที่น่าสนใจดีเหมือนกันเนาะ เรามาดูกันนะครับพลังงานของคุณ ที่ดึงดูดใครคนนั้นให้เข้ามาแอบส่องเนี่ยขอดูพลังงานของคุณก่อนนะครับ High Priestess นะครับ เก้าถ้วยนะครับ Empress นะครับโอ้เป็น Empress เป็นไพ่ผู้หญิงเลยนะครับแล้วก็เจ็ด ดาบ พลังงานของเพื่อนคุณเป็นคนที่น่าค้นหามากดูเป็นคนที่มีความลึกลับนะครับเป็นคนที่มีความลึกลับมีความลับเยอะนะครับใครหลายคนรู้สึกว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่หาตัวจับได้ยากก็แสดงว่าตัวคุณน่ะเวลาที่เราจะได้คุยได้ได้พบได้เจออะไรกับใครใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ค่อยชอบพูดเรื่องของตัวเองอ่ะคือใครอยากรู้ก็ให้รู้นะแต่ว่าเรื่องของตัวเองให้เรามานั่งบอกให้เรามานั่งแจกแจงคงไม่ทำอ่ะชาวกองนี้คงจะไม่ชอบอะไรแบบนั้นนะครับแต่ข้อดีเลยคือพี่เข้มมั่นใจว่าชาวกองนี้สวยไม่ว่าคุณจะเป็นหุ่นยังไงมีน้ำมีนวลหรือว่าจะเป็นแบบคนตัวผอมๆสวยแบบผอมขาวหรือตรงกันข้ามคุณก็จะมีความสวยความงามในแบบผู้หญิงในแบบของตัวเอง บางคนเนี่ยจะมีเสน่ห์ปลายจวักหรือว่าทำงานเกี่ยวกับผู้หญิงได้ดีมีอวัยวะบางส่วนมีร่างกายที่แบบมีความคล้ายเป็นผู้หญิงอย่างเป็นผู้ชายอาจจะมีความหน้าหวานได้นะครับหรือว่ามีความอ่อนโยนมีการแบบงานบ้านงานผู้หญิงงานบ้านงานเรือนชาวกองนี้ก็มักทำได้ นะครับแล้วก็ทำได้ดีด้วย อันนี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่า เป็นไพ่ ไฮพีทนะครับกับ เอ็มเพสนะครับหน้าตาสวย นะ ขอให้เพื่อนๆมั่นใจในเสน่ห์ของตัวเองขอให้เพื่อนๆมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองมี นะสิ่งที่ตัวเองมีสิ่งที่ตัวเอง ทำได้ นะครับ สิ่งที่ตัวเองสามารถนะสามารถที่จะทำ สิ่งเหล่านั้นน่ะเป็นความงามของตัวคุณได้หมดเลย นะครับอย่าไปโฟกัสด้านภายนอกเพราะด้านภายนอกจริงๆมีคนมาถูกใจคุณอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะรูปลักษณ์ภายนอกแบบไหนก็ตามคุณเป็นที่ดึงดูดคนเป็นที่หมายตาต้องใจอยู่แล้ว ทีนี้ขอดูหน่อยสินะครับแล้ว แล้วใครนะครับ ที่แอบส่องคุณแล้วรู้สึกดีเขาคนนั้นเป็นใคร เด็กถือดาบ สี่ดาบนะสิบดาบโอ้ แล้วก็เด็กถือไม้ก็คงเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะครับหรือว่าเท่ากันนะครับมีมักจะมีเรื่องของอายุที่น้อยกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องนะเขาเป็นคนที่ชอบคุณนะแต่ดูท่าทางแล้วอ่ะ เขาอาจจะ มี self-esteem ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีความรักตัวเองที่ไม่มากเท่าไหร่หรือเป็นช่วงที่กำลังเปลี่ยนผ่าน ช่วงที่กำลังเริ่มเรียนรู้ที่จะรักตัวเองนะจักรวาลก็เลยอาจจะสอนบทเรียนให้เขานะครับ <laughs> ยำตีนใส่เขาในช่วงนี้นะเขาอาจจะรู้สึกว่ามันหนักหน่อย เราดูมีวุฒิภาวะมากกว่าดูเป็นคนที่แบบสูงดูดูเป็นผู้ใหญ่กว่าเออสูงในวุฒิภาวะนะไม่ใช่สูงในแบบ เป็นคนดีไม่ดีอะไรอย่างนั้นพี่เข้มไม่ได้ประเมินใครนะแต่ว่าเป็นลักษณะของเราคือมีความเป็นวุฒิภาวะมากกว่านะครับเพราะดูเขายังซนยังมีความเป็นเด็กยังมีความคิดเป็นเด็กอยู่เลย ถามว่าแบบดีไหมนะถ้าเกิดว่าความคิดแบบนี้มันสอดคล้องตอนที่เราเป็นเด็กใช่ไหมตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเราได้ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นอย่างเต็มที่ นะเป็นเป็นผู้ชายที่ชูตบาสลงห่วงเออสาวๆก็กรี๊ดเป็นผู้หญิงที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์มีความโดดเด่นสวยสง่า ไอ้เรื่องพวกนี้ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมเพราะว่ามันสมวัยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราอายุ สามสิบ สี่สิบ แล้วแล้วยังคิดเรื่องแบบความเป็นเด็กอยู่ยังไม่เติบโตอยู่นะ จักรวาลจะส่งบทเรียนมาให้เราค่อนข้างหนักนะ นะให้เราเรื่องการใช้ชีวิตแล้วก็เรื่องคนรักอะไรเงี้ยเพราะบางที อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้คิดต่างจากเราซึ่งอันนี้คือปัญหาที่เขาอาจจะต้องเจอในช่วงนี้ นะเขารู้สึกว่ามันเหนื่อยกับการปรับตัวเหนื่อยกับการเติบโตนะครับ เพราะเป็นพลังงานเป็น energy ของความเป็นเด็กนะ แล้วดูซิ อะไรเกี่ยวกับเขาอีกที่ไพ่อยากบอกนะ อ๋อแต่คนนี้เขาสามารถเติบโตได้เขาจะค่อยๆเรียนรู้ความเป็นผู้ใหญ่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเองก็ต้องไม่ไปขัดขวางกระบวนการการเปลี่ยนแปลงหรือการเติบโตของเขา คนที่เขาแอบส่องคุณแล้วรู้สึกดีหนึ่งเลยคือเขาอะปลื้มในความเป็นผู้ใหญ่ของคุณ นะ เขาปลื้มในความแบบความเป็นเพื่อนความมีวุฒิภาวะมากที่สุดในกลุ่มเพื่อนเขามองคุณแล้วเขาปลื้มคุณในจุดนี้นะครับ เขาก็เลยมอบความเป็นเพื่อนความเป็นมิตรจิตมิตรใจครับเขาเรียนรู้การที่จะอยู่คนเดียวแล้วเรื่องเนี้ยเหมือนเป็นดักแด้ แล้วอุ้ยไปเก็บดักแด้มาข้างทางเดี๋ยวลุ้นจะกลายเป็นเสื้อเอาเข็มไปเจาะเจาะดูอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้นะคืออย่าทำอย่างนั้นนะ อันนี้เป็นสิ่งที่แบบเราเขาเรียกว่า เราต้องให้เขาแบบเจ็บปวดหรือว่าโตด้วยตัวเองเราอาจจะ support ได้บ้างแต่แทรกแซงไม่ได้ทำแทนไม่ได้เนาะ จะเป็นคนประมาณนี้ที่แอบส่องคุณแล้วรู้สึกดีชอบคุณและเขามองคุณเป็นไอดอลนะเป็นคนที่เป็นต้นแบบนะครับแล้วคนอื่นมีไหมสมมุติว่าเราไม่ชอบพลังงานนี้ล่ะ Magician ครับ The Sun ครับมีแค่มั่นใจว่ามีแน่นอนเจ็ดเหรียญ แล้วก็ห้าดาบ อ่ะอันนี้อีกพลังงานหนึ่งแล้วนะไม่ใช่พลังงานแรกแล้วเป็นอีกพลังงานหนึ่งพลังงานแรกนี่เขาจะมีความซุกซนมีความเป็นเด็กหน่อยนะกำลังเรียนรู้การเติบโต คนคนนี้ที่กำลังแอบชอบคุณเนี่ยเขาจะ เป็นคนฉลาดมี Magician เป็นคนฉลาด ทำงานเฉพาะทางได้หรือถ้าไม่ใช่งานเฉพาะทางก็จะเป็นงานที่มันไขว้กันอย่างทำงานจบมาอีกอย่างหนึ่งทำงานอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นงานที่คนอื่นทำแทนไม่ได้นะเป็นเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานนะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยความสนุกสนานร่าเริงมีรอยยิ้มคือคนนี้ผ่านการ transform อะไรหลายๆอย่างมาแล้วคือเขามีวุฒิภาวะมากกว่านะครับชอบเก็บหอมรอมริบที่สำคัญคือเป็นตัวของตัวเอง แล้วชอบพลังงานไหนเลือกคนนั้นนะครับมีสองพลังงานให้เลือกอีกเช่นเคยนะครับก็แล้วแต่เราชอบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเออดูซิว่าเขาจะเติบโตยังไงก็ เลือกคนนี้ได้แต่ห้ามแทรกแซงนะอันนี้เป็นคำเตือนเด็ดขาดส่วนคนที่โตแล้วเนี่ยคือเราไม่ต้องแทรกแซงหรอกเพราะเขารู้เขามี boundary เขามีอะไรชัดเจนและเขาเป็นคนเก่งแล้วเอาตัวรอดได้ นะชอบคนไหนมากกว่ากันอย่าลืมเม้นบอกพี่เข้มเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีสวัสดีชาวกองที่สามกองที่สามของเราคือกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือใครแอบส่องคุณแล้วรู้สึกดีเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาเป็นใครนะครับโอ้ยไพ่ที่เพื่อนเลือก เป็นไพ่ที่ดีจังเลยอ่ะเป็นรูปช้างอ่ะเอออารมณ์คล้ายๆพระพิฆเนศเลยเนาะ Initiation นะครับ เริ่มด้วยดี ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่อาจจะเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามานะเพราะตัวไพ่เขาบอกเริ่มด้วยดีแต่ถ้าใครมีคนเก่ามีคนในใจอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องเสียใจนะเพราะวันนี้เรามาถามแค่ว่าใครแอบส่องคุณแล้วรู้สึกดีเราไม่ได้ถามว่าเออคนคนนั้นเขาคิดอะไรยังไงกับเราใช่ไหมอาจจะเป็นคนที่เพื่อนๆไม่ได้ตั้งหวังไว้แต่ลองฟังดูก่อนละกัน มันแสดงว่าเรามีเสน่ห์ไงคือมีคนมากกว่าหนึ่งคนมาชอบก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมแต่เป็นพลังงานใหม่เป็นเพื่อนใหม่เป็นคนที่รู้จักคนใหม่ๆนะครับมันมีเรื่องของการเริ่มต้นเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นไพ่ใบแรกเลยนะครับคุณทั้งสองคนก็คงจะมีความเป็นเด็กนะมีความชอบจดบันทึกมีความอยากรู้อยากเห็นในด้านที่ดี ขอส่องพลังงานของตัวคุณหน่อยซิคุณมีอะไรที่เป็นพลังงาน ดึงดูดนะ หก ดาบสิบเหรียญ ราชินีดาบแล้วก็ราชินีเหรียญเออมีราชินีอยู่สองใบเลยอะชาวกองนี้คุณมักจะเป็นผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยพลังงานของคุณน่ะจะเป็นผู้หญิงที่แบบหนึ่งคือดูแลการงานได้ดูแลกิจการได้เป็นคนที่รู้จักเก็บหอมรอมริบนะครับมีการแต่งตัวที่ดูดีดู ดูหรูดูแพง ในในอีกมุมนึงตัวคุณก็มีความชัดเจนในการทำงานคุณมีความเป็นเส้นตรงคุณเป็นคนตรงคนหนึ่งคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนี่นี่คือคำทำนายสำหรับผู้หญิงสำหรับผู้ชายเองก็มีคำทำนายแบบนี้ด้วยเช่นกันแต่ก่อนที่คุณจะได้สิ่งนั้นมาบางทีคุณอาจจะต้องไฟท์ก่อน ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเหนื่อยกว่าผู้หญิงนิดนึง นะแต่ว่ายังแต่งตัวดูดีอยู่ นะแต่คุณต้องถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องระวังเรื่องการควบคุมความฟุ่มเฟือย นะอาจจะต้องมีแบบเพิ่มมาด้วยเป็นคนตรง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง แต่เรื่องที่คุณต้องควบคุมในตัวเองก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับ ราชินีดาบ เกี่ยวกับความการควบคุมอารมณ์อย่างเงี้ยเออการพูดที่ไม่ตรงเกินไปจนทำให้คนอื่นรู้สึกเสียใจอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นผู้ชายอาจต้องควบคุมสองเรื่องนี้หนักกว่า นะแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามผู้หญิงผู้ชายนะคุณจะมีความรวยนะเออไพ่สิบเหรียญคุณจะมีความรวยหรือช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยสำหรับคุณเนี่ยก็เป็นได้นะครับมักจะมีคนรอบข้างอ่ะเข้ามาขอคำปรึกษา ชอบเข้ามานั่งคุยเพราะว่ารู้ว่าเวลาเข้ามานั่งใกล้คุณแล้วรู้สึกดีรู้สึกเย็น รู้ว่าคุณจะไม่เอาฉมวกแทงซ้ำแน่นอนใช่ไหม เรามาดูกันนะครับว่าใครแอบส่องคุณแล้วรู้สึกดีขอส่องดูพลังงานของเขาคนนั้นหน่อยนะครับเขาเป็นใครนะ ไหนขอดูหน่อยเซ ไพ่ Tower นะครับสามเหรียญนะครับ สี่ไม้แล้วก็ อัศวินถ้วย ลักษณะของคนคนนี้ เขาจะเป็นคนที่มีความตรงเป็นคนที่พูดตรง ชอบให้คำปรึกษาคนอื่นนะครับเราอาจจะมีการพบเจอกันผ่านการให้การปรึกษาผ่านการประชุมเรื่องงานผ่านการ brainstorming เขามีความอบอุ่นแล้วก็มีความปากหวาน อัศวินถ้วยเนี่ย บ่งบอกว่าเขามีคารมที่ดีนะ แม้ว่าเรื่องบางเรื่องที่เขาพูดอาจจะไม่จริงแต่ก็เออมันน่าฟังว่ะ เจ้าชู้มาเพราะว่ามี ไพ่ใบนี้มา โอ้สองเหรียญราชินี ไม้เลเวอร์แล้วก็ราชินี ถ้วย คนนี้ ก็มีเขี้ยวเล็บเหมือนกัน เพราะว่าเขามีตั๋ว เขามีเสน่ห์เขามีคารมมีคนเข้ามาปรึกษาเขาเยอะก็เป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดพอสมควร มีหน้าที่การงานที่ดีคนอื่นไว้ใจเขาในเรื่องหน้าที่การงานเป็นคนฉลาด ดังนั้นคนคนนี้เวลาใครเข้าหาเขาอ่ะเขาจะเป็นคนที่คบเผื่อเลือก คบเผื่อเลือกไม่ได้แปลว่าแบบมีแฟนคนนึงแล้วก็มีแฟนอีกคนนึงแล้วก็มีหลายๆคนในสต็อกอันนี้ไม่ใช่ความหมายนั้นนะแต่คำว่าคบเผื่อเลือกสำหรับพี่เข้มมันไม่ได้ dark ขนาดนั้นแต่เขาก็จะมี candidate แฟนนะเยอะคือในใจเขาว่ารู้แล้วแหละว่าเออมีคนคนนี้เหมือนจะปลื้มๆเขา แล้วก็รู้ว่าอีกคนนึงก็เหมือนจะปลื้มๆเขาเหมือนกันแต่เขาจะยังไม่ได้แบบไม่เลือกใครสักคนเดี่ยวนั้นเลยวินาทีนั้นเลยนึกออกไหม ก็เป็นคนที่ค่อนข้างรักตัวเองก็เลยต้อง ทบทวนก่อนต้องดูก่อนว่า เธอโอเคหรือเปล่าคนนี้โอเคหรือยัง ก็จึงอาจจะมีความโลเลลังเลในใจของเขาอะได้ ก็ต้องระวังนิดนึงนะอาจจะมีความลังเลโลเลอยู่ในใจของเขานะครับ ทีนี้ไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างหรือเปล่าเอ่ยมีอะไรไหมเกี่ยวกับคนนี้ อัศวินดาบโอ้สาม ดาบ สิบไม้แล้วก็แปดถ้วยคนนี้ค่อนข้างจะแอบส่องคุณและรู้สึกดีค่อนข้างจะมีความปลื้มๆคุณนะแต่คุณจะรู้สึกว่าด้วยพลังงานของเขาด้วยการกระทำของเขาประมาณเนี้ย คุณคงไม่ค่อยโอเคว่ะ คุณคงไม่ค่อยโอเคว่ะคุณคงรู้สึกว่าเออแกจะมา เผื่อเลือกทำไม แกจะมาอย่างนี้มันอย่างนี้มันไม่ได้ มาพูดอีกอย่างหนึ่งอีกวันหนึ่งทำอีกแบบหนึ่ง มันดูโลเลเกินไปมันดูหลุกหลิกเกินไปฉันไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้นะ ดังนั้นคุณก็ต้องชัดเจนนะครับชาวกองนี้นะครับคุณสามารถ manifest ได้ถ้าคุณไม่ชอบคนประมาณนี้คุณอย่าพยายามไปนึกถึงเขาบ่อยๆให้นึกถึงคนที่คุณชอบที่คุณรักคุณประเภทประเภทที่คุณชอบคุณรักอาจจะแบงค์หน้าตาเขาเอาไว้ก็ได้อย่าไปเจาะจงว่าเป็นใครนะครับ แต่ชาวกองนี้มักเจอพลังงานใหม่ๆและพลังงานใหม่ที่ว่าเป็นใครที่มาชอบเรามี Empress นะครับอัศวินไม้นะครับพี่เข้ม พี่เข้มเชียร์พลังงานที่สองนี้มากกว่านะครับ อัศวินเหรียญแล้วก็ห้าเหรียญขอส่องฐานะเขานิดนึง คนนี้อาจจะมีไม่ไม่ค่อยมีฐานะเท่าคนแรกเพราะคนแรกเขาดูแบบดูหรูดูภายนอกดูมีเปลือกดูอะไรอยู่ดีนะแต่จริงๆเขาก็มีฐานะที่แบบดีพอกันแต่คนที่สองเนี่ยเขาจะไม่ได้แสดงออกถึงการเป็นแบบเป็นสายเปย์ของของการแบบเป็นเป็นตัวพ่อตัวแม่ เท่าเท่าคนแรก นะคนนี้ก็จะมีการ save เงินหน่อยแต่ว่าถ้าเรามองผ่านเลนส์ของเอ่อเสื้อผ้าที่เขาใส่ ผ่านการแต่งตัวผ่านบุคลิกภาพไปจริงๆแล้วคนนี้นะพลังงานที่สองเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่นะก็เป็นผู้ชายที่หล่อมีความจิ้มลิ้มมีความน่ารักมีความน่าหวาน นะครับในขณะเดียวกันก็มีความอ่อนโยนนะครับเป็นที่พึ่งพิงได้ คืออยู่กับเราในเวลาที่เราต้องการ ไม่ใช่คนประเภทที่แบบเวลาเราต้องการแล้วก็ไม่อยู่แล้วก็ชิ่งไปไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะครับ คนนี้เป็นคนที่แบบรวดเร็วพลังงานที่สองเนี่ยนะเป็นคนที่รวดเร็วนะครับ คือการเงินอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างมี อาจจะไม่ได้รวยเวอร์วัง นะ แต่มีนะ พลังงานแรกเนี่ยเขาดูเขาดูรวยเวอร์เขาดูเหมือนจะรวยเวอร์วังเนาะ แต่จริงๆเขาก็มีพอๆกันนะ แล้วคนที่สองเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบชอบสร้างอนาคตด้วย แต่ช่วงแรกอะอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้ตรงสเปคเราร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะลองดูว่าเราชอบพลังงานแบบไหน ชอบแบบเสือๆหน่อยนะ หรือชอบแบบสัตว์กินพืชหน่อย ก็เลือกเอานะครับ แต่สองคนเนี่ยมักจะเป็นพลังงานใหม่นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีคาราคาซังกับพลังงานเก่า ไม่เป็นไรนะคลิป channel ของเราเนี่ยมีถามถึงพลังงานเก่าเต็มไปหมดเลยนะ ลองไปเปิดย้อนๆดูนะครับ เจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับ เรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันในวันนี้นะครับ ไพ่ใต้กองของเราในวันนี้คือครูใหญ่นะครับ Principal นะครับ ครูใหญ่ในที่นี้เนี่ยบ่งบอกว่าตัวคุณหรือว่าตัวเขานะ หรือว่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะแบบมีมีอายุแล้ว แม้ว่าบางคนจะเป็นพลังงานเด็กแต่มันก็เป็นในเชิงพลังงานนะ อาจจะไม่ได้เป็นเชิงอายุเสมอไปเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เป็นเป็นผู้ใหญ่เข้ามานะครับ แล้วก็ใครหลายคนที่มาเลือกเล่นคลิปนี้ของเรา ก็มักจะมีหน้าที่การงานที่ดี เป็นคนที่ ดูแลตัวเองได้ เป็นคนที่แบบดูแลตัวเองได้ เอาตัวรอดได้นะครับ นี่เป็นพลังงานดีๆของคุณนะครับ อย่าลืมเก็บไปนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันดีกว่านะ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับ เป็น general reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัด หรือไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆ อะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนต้องการสนับสนุนช่องนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อ ดูดวงหลังไมค์ขอคำปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักกับพี่เข้มเนี่ยหลังไมค์นะครับ หรือว่ากดปุ่ม Super Thanks กดสมัครสมาชิกช่องหรือ donate เข้ามาในช่องทางที่พี่เข้มได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่าง ทิ้งเลขบัญชีเอาไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกหน่อยเดี๋ยวทำเป็นไอ้นี่ดีไหม คิว อาร์ code เนาะ <laughs> เออเผื่อเพื่อนต้องการนะครับ จะได้เอามาซื้ออาหารนก โอ้อาหารนกของพี่เข้มนี่น่ารักมากนะ ใส่ตลับ เอาไว้ฝึกนก นอกจากนี้ช่องทางการสนับสนุนโดยไม่ต้องใช้เงินคือการ Subscribe และแชร์ เลือกกองไหนนะ เลือกคนไหนของกองไหน บอกพี่เข้มมั่งว่าชอบคนแบบไหนนะครับ พี่เข้มมั่นใจว่าคุณน่ะ เลือกของดีให้ตัวเองอยู่ละ อย่างน้อยเราเรามั่นใจว่าเราเลือกคนนี้เราเลือกเพราะอะไรนะ โอเคครบถ้วนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่องนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปนะครับ สวัสดีด้วยครับ